อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะ ตอนเดียวขวัญใจมวลชนอีกหนึ่งคันมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับ นั่นก็คือเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผม เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ เป็นแชมป์รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo นะครับอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ รถยนต์คันนี้ สอง มือแล้วนะครับผมนะ แต่ว่าสภาพไม่ใช่ สอง มือเลยสภาพคือสวยมาก แล้วก็การขี่ช่วงล่างดีมากนะครับ แก้มข้างก็ยังเดิมนะน็อตแก้มข้างอะไรพวกนี้เดิมๆดูยางนะครับผม ยางอะไร Bridgestone นะครับ ขอบยางเท่าไหร่วะ ยางเป็นปี ยี่สิบ นะครับผม ขอบยางขอบ สิบหก นิ้วนะครับ เป็นล้อกระทะทั่วไปนะครับผมแบบ basic basic นะครับอันนี้ ดอกยางก็โอเคนะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับขับดีมาก ครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ สามสิบมิถุนายนหมดนะครับ ภาษีเล่มทะเบียนครบคันนะภาษีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนครับคุณลูกค้าซื้อกำลังร้านผมไว้ใจได้เลยครับผมเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสนะครับ มาดูทรงของตัวรถกันบ้างครับผม เห็นไหมครับทรงสวยมีเสน่ห์นะครับนี่ ผมชอบมันเป็นแชมป์รุ่นสุดท้ายแหละนะ เดิมๆนะครับผมมาดูกันให้ดูภายในนะครับ ภายในสวยๆนะครับ เป็นเบาะหนังหุ้มหนังอย่างดีเลยนะครับ หุ้มหนังเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ข้อดีโอเคเลยทั้งหุ้มหนังทั้งสองฝั่ง แต่ว่าเบาะนี่คือสภาพดูดีนะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเลยนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอก แผงประตูคันนี้สวยงามมากนะครับแผงประตูสภาพดูดีเลยนะครับ เพราะอะไรปกติรถตอนเดียวเป็นรถใช้งานหนักนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยคือแบบยังดูดียังได้ความเป็นแบบ รถยนต์ที่ใช้งานในบ้านไม่ไม่ได้เหมือนรถยนต์ที่ใช้งานในงานบรรทุกเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละสภาพพวกนี้ยังดูดีผ้าไม่มีขาดนะครับเห็นไหม ดูดี แล้วก็มาดูจุดนี้ครับน็อตแก้มข้างหลืบในไม่มีการขยับครับผมเดิมๆเห็นไหมครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่รอยเดิมครับผมนี่ อ่ะแล้วก็มาดูคอนโซลกันบ้างครับผม ในตัวของคอนโซลนั้นคอนโซลสภาพสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับนะ คู่หน้าเลยได้สองใบนะครับนะออปชั่นดีมากคันนี้เห็นไหม เอส อาร์ เอส A Back มาให้นะครับผมมามาดูในส่วนของตัวส่วนประกอบตัวรถกันบ้างครับผม แกะยากนะครับ <laughs> โอ้นะครับ ในส่วนของเรื่องส่วนประกอบตัวรถเม็ดอาร์คได้เดิมครับผมนี่ นี่เม็ดอาร์คได้เดิมครับผมนี่ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะนี่ต้องดูไปนี่ เห็นไหมครับนี่การันตีเลยครับว่าไม่มีการพลิกคว่ำหรือว่าชนหนักหรือว่าชนเบานะครับ นี่คือหุ่นยนต์ทำนะครับ ผมไม่ใช่คนคนทำ นี่เห็นไหมเดิมๆครับผมการันตีเลยครับ ส่วนของเรื่องกระบะกันครับ กระบะได้เดิมนะครับผมเห็นไหมเสียงเคาะเข้าไปนำปังๆเลย เห็นไหม กระบะเดิมมีตะเข็บเม็ดอาร์คร่องในนะครับผม เดิมๆครับผมแสงดำปังๆเดิมๆนะครับ มาดูทรงรถกันบ้างครับผม นี่นะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังครับคันนี้เห็นไหมรถทรงสวยทรงเดิมมีเสน่ห์นะครับเสน่ห์ของรถความเดิมเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับแบบ original นะครับ กันชนท้ายผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับผมนี่กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่เลย มาดูกันเลยครับ ส่วนประกอบของกระบะฝาท้ายแบบ original อ่ะแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยชูดีนะครับผม มาดูส่วนประกอบของตัวท้ายกันบ้างครับผมนี่ ส่วนประกอบนี้มีเม็ดอาร์คมาให้นะครับนะได้เดิมอยู่นะครับได้เดิมเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ เม็ดอาร์คครบร่องวงกลมครบนะครับผมนะการันตีเลยครับว่าเดิม นี่ นะครับนี่ โลโก้ R R L มีมาให้นะครับนะนี่ชายขอบล่างนี่เดิมนะครับผมนะเห็นไหม อาจจะมีการทำสีบ้างนะครับตามกาลเวลานะครับ ให้ดูเลยนี่สภาพอะไรพวกนี้ก็ยังได้เดิมนะครับผม นี่นะครับนี่โลโก้อยู่ครบนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีตะเข็บเม็ดอาร์คมาให้นะครับผมนะ นี่โอเคครับนี่รอย security ต่างๆมีอยู่ครบนะครับผมนะการันตีเลยครับว่าเดิมคันนี้ แล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์สภาพสวยทรงดีนะครับผมนะ ขนาดรถตอนเดียวนะเนี่ยเจาะข้างแต่ว่า จะได้ความเดิมขนาดนี้ถือว่าหายากมากนะครับผมสภาพองค์ประกอบดูแล้วคือดีครับคันนี้ ไปดูจุดต่อไปกันบ้างครับ ในเรื่องของคันซีครับผม โอ้โห คันซีสวยครับพ่อแม่พี่น้อง รถสิบปีนะครับ รถเก้าถึงสิบปีแต่ว่าสภาพคันซีคือสวย แล้วก็จะมีขี้ดินแดงหน่อยเพราะว่าบ่งบอกถึงความเป็นคน local นะครับนะคนท้องถิ่นใช้งานจริงๆนะครับผมนะคันนี้ คันซีสวย นี่คันนี้เดิมครับผมนี่ พอไปยังปังๆเลยเห็นไหม เดิมๆครับ เดิมๆนะครับโซนนี้กระบะนี่เดิมๆไม่เคยมีการทำสีเลยนะครับ เรื่องคันซีครับผมคันซีสวยครับผมไม่มีการตัดหรือต่อเจแตกกันซิ่งตัวอย่างเดิมครับผมคันนี้ ครับแล้วก็มาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างครับ ภายในฝั่งคนขับสภาพสวยแผงประตูสวยดูดีมีระดับนะครับผมไม่มีรอยขาดเลย มาดูกระจกกันบ้างครับผม กระจกไปได้เป็นไฟฟ้านะครับผมนะอ่ากระจกได้เป็นไฟฟ้าจุดเด่นเขาคือได้เป็นกระจกไฟฟ้าคือดีมาก ใช้งานได้ปกตินะครับผมมาเห็นไหม อ่าโอเคครับผมจุดนี้ใช้งานได้ปกติระบบใช้ไฟระบบไฟฟ้าใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็มาดูเรื่องในในส่วนของตัวน็อตกันบ้างครับผม น็อตแก้มข้างในเดิมครับผมนี่ลืมในตรงนี้ไม่มีการขยับแก้มข้างเนี่ยเดิมนะครับ ใช้ขอบอะไรพวกนี้ก็อย่างเดิมๆนะครับ แล้วแกะดูเม็ดอาร์คกันก่อน ไม่เสียงดังนะครับผมนี่ นะครับเม็ดอาร์คเดิมครับผมนี่นี่ เม็ดอาร์คเดิมครับการันตีเลยว่าไม่มีการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะครับผมเห็นไหมหรือว่าตะแคงข้างมา นี่นะครับผมการันตีเลยครับคันนี้เดิมๆนะครับผม นี่สติ๊กเกอร์ความเดิมจากโรงงาน ก็มีมาให้นะครับผมเห็นไหม การเติมลมแล้วก็สติ๊กเกอร์รอยการข้อมูลต่างๆ มีมาให้จากโรงงานโตโยต้านะครับผม ให้ดูนี่นะครับผมชายนี่มีเม็ดอาร์คครบจบเดิมนะครับผมนะการันตีเลยนะครับบ้างครับผมลืมถ่ายเบาะวางคนขับตลอดเลย เบาะฝั่งขับสภาพสวยดูดีนะครับผมนะ ไปเบาะหุ้มหนังเลยนะครับโอเคมากเก็บงานได้ดีมากเลยนะครับผม นี่กุญแจได้เป็นรีโมทนะครับผมตัวนี้อ่ะมาดูเลขไมล์กันครับผม อ่ะเลขไมล์สองแสนสองครับผมไมล์เดิมไมล์แท้ครับผมนี่ ให้ดูเลยนี่ทิป A ทิป B ใช้งานในปกตินะครับไมล์เดิมไมล์แท้ ระบบตัวอย่างใช้งานในปกตินะครับมา มามาดูในส่วนของเรื่องเครื่องเสียงกันบ้างครับผมเครื่องเสียงใช้งานในปกตินะครับ
อัน อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีพ่อปวด
มาโอเคครับผมเสียงดี
แขนปวดขาปวดตามเส้น
เสียงดีครับเครื่องเสียงตัวนี้รองรับรองรับอ่า เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็แฟลชไดรฟ์มาให้นะครับผม ส่วนเรื่องแอร์ แอร์คันนี้เย็นฉ่ำๆนะครับผมขับมาจากบ้านนี่คือแบบเย็นเลยหัวเกียร์ฐานเกียร์คันนี้ให้ดูหัวเกียร์สิครับสภาพดูดีนะครับไม่มีลอกไม่มีรูดไม่มีถลอกนะครับฐานเกียร์นะครับไม่มีหลุดนะครับเห็นไหม เกียร์เข้าดีนะครับนี่ เบรกมือก็ยังตึงๆนะครับใครจะไปใช้งานนี่คือจบเลยคันนี้ครบจบเลยครับ นะมาดูที่ภายในห้องเครื่องกันบ้างครับผม ที่เครื่องยนต์ของกันบ้างนะครับนะเครื่องยนต์เป็น สองพันห้าร้อยซีซีนะครับผมดีเซล วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับตัวนี้จะได้เป็น วี เอ็น Turbo แบบแปรผันนะครับผมตัวนี้จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าจะได้ตัวเดียวกับ Vigo Champ ที่เป็นเครื่องยนต์อ่า สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo เลยที่เป็นตัว Freelander นะครับผมได้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันรหัสบ็อกเซอร์เดียวกันนะครับผม ผมว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันแรงนะมันแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมเป็นกำลังพอดีที่เหมาะสมนะครับผมนะ เรามาดูในส่วนในดูสภาพเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เห็นไหมครับผมสภาพเครื่องยนต์โอเคนะสภาพสวยนะครับอาจจะมีขี้ดินแดงนะเห็นไหมจะมีฝุ่นเกาะเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งแหละมันเป็นเรื่องของคนท้องถิ่นใช้งานจริงๆนะครับผมนี่ เราไม่รับเราไม่ล้างอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเราล้างแค่ลงเงาเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่า ให้ดูสภาพสภาพ นี่ครับ ยังมีขี้ฝุ่นขี้ดินแดงเต็มเลยนะครับผมนี่ ผมบอกถึงความเป็นคน local ใช้งานนะครับผมนะเห็นไหมรถบ้านจริงๆครับคันนี้รถบ้าน local จริงๆนะครับผมนี่ โอเคครับผมมา ระบบเบรกได้ระบบเบรกแบบธรรมดานะครับ ในส่วนของเรื่องน็อตฝากระโปรงก็จะมีการเก็บสีบ้างตามกาลเวลาครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าฝากระโปรงมีอักษรโตโยต้าครับผมแสดงว่าเป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับผมชิ้นนี้ เรามาดูในส่วนของเรื่องน็อตแก้มข้างกันบ้างครับ น็อตเดิมครับการันตีเลยครับว่าไม่มีการชนหนักหรือว่าขยับ เห็นไหมครับนี่ เดิมๆครับนี่เห็นไหมครับนี่น็อตเดิมไม่มีการขยับค่าเดิมมีครับพ่อแม่พี่น้องนี่โลโก้ อาร์ มีมาให้เลย ถ้าว่าเป็นของงานงานปลอมเนี่ยจะไม่มีมาให้นะครับผมนะ แล้วก็ลงวงกลมพวกนี้ ร่องเดิมนะครับผมนะ ร่องลงวงกลมคือวงกลมนะครับแสดงว่าคันนี้เดิมจริงๆนะครับผมนะ ให้ดูเลย หมายเลขหน้าเครื่อง คานหน้าเครื่องมีมาให้นะครับนะเดิม เห็นไหมครับเม็ดอาร์คมีมาให้นี่ โอเคครับผมเดิมๆมากคันนี้ คือสภาพคือพร้อมใช้งานมากเลยนะครับผมไม่มีการโดนชนหน้ามานะครับ เนี่ยสลัก L ก็มีมาให้ น็อตแก้มข้างในน็อตแก้มข้างซ้ายข้างขวาเดิมครับนี่ ไม่มีการขยับนะครับผมมา โอเคครับผมไม่ดูคานไปเลยให้ดูอันนี้พวกนี้ไปเลย เห็นไหมครับนี่เดิมลูกสลักยังมีมาให้เลยนะครับปะเดิมจากโรงงานด้วยนั่นนะ ครับมาดูจุดจุดต่อไปกันมากครับผมแผ่นเพจ โตต้าเพจเขาจะอยู่แบบนี้นะครับผมนะเครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับผม คันนี้ผลิตตรงปีครับผมผลิตปี สองพันสิบห้า นะครับผมนะผลิตผลิต ผลิตและจดทะเบียนตรงปีครับผมคันนี้ สติ๊กเกอร์ความเดิมจากโรงงานที่มีโมโอโกมาตรฐานการผลิตมีมาให้นะครับผมร่องเดิมเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างว่าเสียงเครื่องยนต์เขาจะเป็นยังไงนะครับนะไปฟังกันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับเครื่องยนต์สตาร์ทบาทเดียวเท่านั้น สตาร์ทยิ้มด้วย เดี๋ยวเราเล่นเครื่องโชว์หน่อย โอเคเครื่องแรงแอร์เย็นครับ มาดูหน้าเครื่องครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหขี้ฝุ่นเต็มเลย มาดูหน้าเครื่องครับเครื่องเดินเรียบครับผม เห็นไหมครับนี่ สายพานหน้าเครื่องสายพานหน้าเครื่องเดินเรียบนะครับไม่มีหลุดไม่มีร่อน เห็นไหมครับนี่ทำงานดีมาก นะ มาดูเก็บวัดน้ำมันเครื่องกันบ้างครับวัดกำลังอัด กำลังอัดคันนี้ดีนะครับผมนะโตโยต้าส่วนมากไม่ค่อยมีควันขาวหรอกเครื่องมันดีนะครับผมนะ ระบบเขาทำมาดีมากนะครับผมเห็นไหมให้ดูฟังเสียงข้างนอก ฟังเสียงข้างในแล้วฟังเสียงข้างนอกดูครับพ่อแม่พี่น้องนะเออมันจะค่ำแล้วเดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับบ้านนะครับผมนะ ผมขอเปิดหลักใครผมขอเปิดราคาเลยนะครับ ราคาเงินสดที่ผมขายอยู่ที่สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับซื้อสดต่อรองกันได้ครับผมราคานี้จะไฟแนนซ์ได้ครับผมเครดิตดีอนุมัติไวนะครับผมนะยิ่งเป็นเกษตรยิ่งเป็นเกษตรกรยิ่งออกง่ายครับผมเพราะว่าหนึ่งแหละมีมีที่ดินทำกินแล้วก็ มีคอกงัวคอกควายนะครับผมนะรับรองอนุมัติไวทันใจครับผมนะ คันนี้เหมาะมากกับหลักเอาไปทำรถกระบะทำมาหากินนะครับ ขนวัวขนควายขนข้าวขนน้ำนะครับนะขนแม่งทุกอย่างอ่ะจะขนอะไรก็ขนนะครับแล้วก็ใครจะไปเน้นวิ่งทางไกลนี่คือสบายครับผมคันนี้การันตีเลยว่าเดินทางถึงจุดหมายนะครับขอให้น้ำมันเครื่องท่านมีหม้อน้ำท่านไม่ขาดสองอย่างนี้ขับได้ทั่วทีปนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบการขับขี่กันบ้างนะครับว่าเป็นจังไดนะครับผมนะแล้วผมก็จะเมื่อด้วยนะครับมันค่ำแล้วนะครับผมนะไปกันเลย แล้วก็อยู่ภายในนะครับการันตีแล้วครับว่าแอร์คันนี้เย็น อ่าเย็นชื่นใจครับแอร์คันนี้เรื่องแอร์โตโยต้านี่เป็นรถที่ผมชอบมากคือแอร์เย็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมให้เข้าเกียร์ให้ดูคลัตช์อ่อน smooth ดีเข้าเกียร์ได้ดีนะครับผมนะ เห็นไหมฐานเกียร์ดีครับผมนี่โอเคครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบขับนี่แหละ เห็นไหม โอเคนะช่วงล่างมัน smooth ดีคันนี้แล้วก็โตโยต้าดิคือเรื่องพวกอะไร service เขาเนี่ยมีเพียบนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณซื้อไปคุณไม่ต้องกังวลครับเรื่องนี้ มีเยอะแน่นอนครับผมซ่อมง่ายแล้วก็ ซ่อมดีแล้วก็ทนทานด้วยครับนะ โอเคครับเห็นไหมให้ดูการขับขี่บนทาง ดำนะโอเคนะ โอเคสะพานห้วยวังฮวกนะครับผมนะ โอเค เห็นไหมการขับขี่แล้วว่าช่วงล่างการเลี้ยวเนี่ย ว่าคันนี้ดีนะ เห็นไหม ช่วงล่างดีการเลี้ยวดีนะครับ นี่ปล่อยขับให้ดูเลย โอเคนะครับ นี่ ไปดูการเข้าโค้งหน่อยแล้วกันนะ ผมการันตีเลยครับว่าดีนะครับคุณซื้อไปคุณคุ้มแน่นอนครับคันนี้ นี่เห็นไหม การเข้าโค้งอะไรพวกนี้มันหนึบอะ นี่ ก็สมชื่อเขานะที่เขาบอกโฆษณาแบบว่าหนึบๆ Toyota Vigo Champ เห็นไหมเนี่ย ขับห้าสิบหกสิบคือเดินทางไกลคือคันนี้อ่ะสบายมากนะครับ หากสงสัยว่าร้านผมตั้งอยู่ที่ไหนนะครับผมร้านผมที่ร้านผมตั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับผมตำบลดงขวางอำเภอเมืองนะครับผม ร้านติดกับถนนใหญ่ถนนนครพนมท่าพนมนะครับชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปขึ้นไปตรงหน้าจอนะครับผมหรือเข้าไปคลิกได้ที่ ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะทิ้งลิงก์ Google Map ไว้ให้เพราะว่าท่านมาท่านจะได้มาถูกนะครับผมร้านผมที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับท่านมาเลยนะครับช่วงนี้ก็จะมีเทศกาลงานไหว้พระธาตุพนมด้วยนะครับผมนะ ก็มาเที่ยวกับผมได้นะครับมาดูรถเสร็จมาเที่ยวงานธาตุก็แวะมาหาผมห่างจากอำเภอธาตุพนมก็ประมาณสัก เอ่อยี่สิบห้าโลได้นะครับผมนะก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับแวะมาแวะมากินน้ำแวะมากินท่าแวะมากินกาแฟ แวะมาคุยกันผมก็ดีใจแล้วล่ะครับผมนะ นะครับมาดูรถด้วยนะครับผมมาดูรถมาดูรถแล้วซื้อกลับบ้านไปผมก็ยิ่งดีใจเลยครับ <laughs> นะครับอ่ะก่อนที่จะจากกันนะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามเพจ Facebook ร้านเก่งรถบ้านไปด้วยนะครับผมนะสนใจรถยนต์มือสองกันไหนก็ไปดูไว้ก่อนก็ได้นะครับผมนะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับผมดูไว้ก่อนนะครับผมมัดจำไว้ก่อนก็ยิ่งดีเลยครับผมนะก่อนที่จะจากกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและจะได้มีกำลังใจในการสู้งานสู้การสู้งานต่อๆไปนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอมือเงินก่อนเลยครับเด้อเดี๋ยวอีพ่อแม่เพื่อสิถามว่าไปเสียว่าเป็นยังครูบอกคนแน่สำหรับนะครับเนาะเอ้าเมืองก็เลยครับเด้อครับเด้อ บ๊ายบายครับ มาสนใจจะรีบซื้อก็รีบซื้อนะครับวีโก้แชมป์ตอนเดียวเพราะผมมีเพียงคันเดียวในร้านนะครับผมนะ <laughs> บ๊ายบายครับผม